กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนรีเซ็ตโทรศัพท์ให้กลายเป็นเหมือนเครื่องใหม่นะครับ โอเคขั้นแรกเราก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ นี่กดปิดเครื่องกดค้างไว้ปึ๊บได้ปึ๊บแล้วก็กดปิดเครื่องแล้วก็กดตกลงนะครับปึ๊บและให้เรากดปุ่มเปิดปิด เปิดปิดและปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกันนะครับ กดครับปึ๊บรอนะครับ อันนี้ก็รอไปนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ก็ปล่อยได้นะครับ ทีนี้ก็รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรารอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอลองใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงในการขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ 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 ให้เลื่อนมาตรงห้านะครับ แล้วทีนี้ก็กดปุ่มเปิดปิดนะครับ ปึ๊บ แล้วทีนี้ก็ให้เรากดลงมานะครับ นี่ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็กดปุ่มเปิดปิดนะครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ก็กำลังทำกันอยู่นะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็อันมาอันแรกแล้วก็กดปุ่มเปิดปิด ปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ รอนะ ทีนี้ก็คือต้องรอนะโอเค ตอนนี้ก็กำลังนั้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิดเครื่อง เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเปิดเครื่องเสร็จแล้วกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้านะครับ คือมันใช้เวลาโคตรนานอ่ะ โอเค เข้ามาแล้วเราสามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะ เราจะเลือกภาษาไทยแน่นอน เหมือนเดิมนะครับ กดมาที่ตรงนี้ครับ เพื่อเลือกภาษาไทย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมกดผิด เลื่อนลงไปหาภาษาไทยนะครับ เลื่อนเลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะผมใช้ TrueMove ถ่ายนะครับ ไม่ได้ใช้หัวเว่ยอะไรทั้งสิ้น โอ้ย กดผิด ครับ ย่าง เดี๋ยวว่าท่านหิวครับ เดี๋ยวผมมาท่านหิวมาท่านหิว นี่ไงครับแล้วทีนี้กดไป กดเริ่มต้น โอเค แต่ถ้าคุณจะดู YouTube และคุณลืมทำก่อน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย